ลาสำคัญขั้นตอนสำคัญอีกขั้นหนึ่งที่จะให้เกียรติกับนักกีฬาผู้ทำคุณงามความดีแก่ประเทศชาติบ้านเมือง นั่นคือจะเป็นช่วงเวลาที่นักกีฬาอาวุโส จะได้นำนักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตน ขอเชิญผู้ถือธงครับ
นายอนุชาบัวแก้ว ประวัติส่วนตัวเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสี่ ถนนมนตรี ตำบลท้ายช้าง อำเภอเมือง จังหวัดพังงา เป็นบุตรของจ่าสิบเอกกมลและนางสมพรบัวแก้ว สมรสกับนางนิพาพรบัวแก้ว มีบุตรหนึ่งคน ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งเจดี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดกระบี่ ประวัติด้านกีฬาผลงานด้านกีฬา เป็นนักกีฬาฟุตบอลสโมสร ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทขอ แชมป์ฟุตบอลยามาฮ่าไทยแลนด์คัพภาคใต้ แชมป์ฟุตบอลเขตแปด เป็นตัวแทนภาคใต้แข่งขันกีฬาแห่งชาติณจังหวัดลพบุรี รองแชมป์ฟุตบอลวิทยาลัยพละศึกษาแห่งประเทศไทยสามสมัย รองแชมป์ฟุตบอลชิงโล่พระราชทาน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ รองแชมป์ฟุตบอลโปรวินเชียลลีกภาคใต้ รองแชมป์ฟุตบอลอาวุโสชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประวัติการทำงานรับราชการในตำแหน่งสันทนาการชำนาญการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา
นักกีฬาอาวุโสนายอนุชาบัวแก้วครับ
นักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะแข่งขันกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬาอันแท้จริง
และต่อไป ผู้แทนผู้ตัดสินกล่าวคำปฏิญาณตนครับ ผู้แทนผู้ตัดสินในวันนี้ว่าที่ร้อยตรีวรวุฒิบุญเฉิดเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หมู่ สิบสาม ตำบลโคกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา จบการศึกษาประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดไตรมากสถิต มัธยมศึกษาที่โรงเรียนทุ่งโพวิทยา ปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา วิทยาเขตพละศึกษา ปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบริหารการศึกษา เป็นผู้ตัดสินกีฬามวยไทยสมัครเล่นในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาติ กีฬาชิงแชมป์ประเทศไทย มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ ผู้ตัดสินกีฬาในเอเชียนบีชเกมที่จังหวัดภูเก็ต ประวัติการทำงานปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทำงานที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จังหวัดนครนายก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทำงานที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดพังงา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศนที่เกาะช้าง จังหวัดตราด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงาว่าที่ร้อยตรีวรวุฒิบุญเฉิด
ข้าพเจ้า ในนามของคณะกรรมการผู้ตัดสินการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า คัดเลือกภาคสี่พิงกันเกม ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่าข้าพเจ้าจะปฏิจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและยึดถือกฎระเบียบกติกาอย่างเคร่งครัด